สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมา ตัด กระบองเพชรนะคะ เพื่อที่จะชำนะคะ ก่อนที่จะตัดก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่ดิฉันได้ชำไว้ มันก็จะชำได้จากส่วนที่หนึ่งก็คือชำจากที่เราเด็ดหน่อ แบบนี้หน่อเยอะๆอย่างนี้นะคะ เราเด็ดออก แล้วก็ ทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมง 1-2 ชั่วโมง เราก็สามารถชำได้เลย ดินก็ใส่เหมือนปกตินะคะ ก็จะรองด้วย กากมะพร้าว สับแล้วก็ดินปลูก cactus นะคะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วย ก็นำพวกนี้ลงชำแล้วก็รดน้ำ7 วันครั้ง หรือทุกวันอาทิตย์ ก็ได้นะคะ ก็จะออกราก เดี๋ยวลองดึงสัก ต้นนะคะ ก็จะออกรากออกมา รากจะออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นรากใช่ไหมคะ ก็จะใช้เวลาในการชำประมาณสัก 2-3 สัปดาห์อาจจะมากกว่านั้นตามความชื้นนะคะ ก็จะงอก ตรงนี้ดาวล้อมเดือนนะคะ ส่วนตัวนี้ทำไมถึงจะต้องตัด เพราะว่าเริ่มเดิมทีนะคะ เขาที่ซื้อมาจะกลมๆ สวยน่ารัก ทีนี้แดดของเรามันไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้แดด เขาก็ยืดขึ้นมา พอเรารู้ปัญหาก็เอาไป ในที่ที่มีแดดมากขึ้น ก็เลยหัวโต ตรงส่วนนี้นะคะ ได้รับแดด ส่วนนี้คือยืดไม่ได้แดด พอตรงนี้ก็กลม พอกลมตรงนี้น้ำหนักก็เยอะ ทำให้ส่วนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆดู อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ มือถือ เครื่องเดิมพัง <laughs> ตรงนี้ก็จะช้ำนะคะ รับน้ำหนัก ก็เลยจะตัดสินใจปาดนะคะ แล้วก็ถึงจะนำไปชำนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้มีดนะคะ แล้วก็ น้ำเกลือ เช็ดทำความสะอาดมีดของเรานะคะ เช็ดทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะตัด ส่วนนี้นะคะ พอดีสูงมากแล้วก็จะตัดเพิ่มประมาณ ส่วนนี้แล้วกัน เนี่ยหน่อตรงนี้ไปปลูกได้นะคะ ขนาดยังไม่ปลูกเขาก็เริ่มมีรากแล้วนะคะ ตัดไปเลยนะคะ จริงถ้ามีถุงมือก็ใส่ก็ดีนะคะ เฉือนไปเลยนะคะ ตรงส่วนนี้เราก็จะพักไว้ 14 วัน เราให้แผลแห้ง เราค่อยนำมาไปปลูกส่วนของต้นพวกนี้นะคะ ก็จะไม่ให้โดนน้ำ ถ้ามีดินมีความชื้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องรดนะคะ ก็ทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 อาทิตย์ค่อยรดน้ำนะคะ ช่วงนี้ก็พยายามเซฟไม่ให้โดน ส่วนบนเวลาที่เรารดน้ำนะคะ ตัวนี้ก็ตัดเช่นกันนะคะ จริงก็ไม่ได้ตั้งใจตัด แต่คือมันสูงมากแล้วดูไว้เนี่ยจะอ่อน พออ่อนต้นก็เอ็นนะคะ ก็เลยตัด ตามจริงต้นจะใหญ่ พอทิ้งไว้ 14 วัน ตรงนี้ 14 วันแล้วนะคะ ทิ้งไว้ 14 วันเขาก็จะ ฟีบเข้าไป ส่วนนี้แรกๆดูแล้วนึกว่าจะตายนะคะ ช้ำด้วยนะคะ แต่พอมาดูอีกทีนึงก็แตกหน่อออกมานะคะ ก็คือรอดอยู่นะคะ ส่วนตัวที่ตัดตัวนี้ถ้าเราดูดีๆ ก็จะเริ่มมีรากขึ้นมานะคะ เห็นรากใช่ไหมคะเพื่อนๆ กล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่ ตรงนี้มีรากขึ้นมาแล้วนะคะ
เนี่ยมันจะมาเป็นชุดแบบเนี้ยแล้วแต่เราจะเลือกเอาราคาไหน
เสร็จจากถ่ายคลิปนี้ก็จะปลูกนะคะ
แล้วแต่เราเลือกเอาเลย ถูกกว่านี้ก็มีตัวนี้800
เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ตัด ตัวนี้สาเหตุที่ตัดนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาจะเป็นราสนิมก็เอาจอยมาทา ก็กลัว จะลามนะคะ ก็เลยตัด นี่คือท่อนบน ช้างยืดเหมือนกันนะคะ ตัด พอตัดเสร็จก็ดูแลรักษาอย่างที่บอกนะคะ ก็คือไม่รดน้ำสัก 1-2 อาทิตย์ไม่ให้โดนแผล นะไม่ให้น้ำโดนแผลตรงนี้นะคะ ส่วนแผลที่ตัดตรงนี้ก็ทิ้งไว้ 14 วันให้แห้งนะคะ แล้วก็นำไปชำที่ดิน นะคะ ตามการปลูกปกติ ตรงนี้รากจะออกชัดเลยนะคะ มองเห็นไหมคะ มีรากนะคะ รากงอก เนี่ยก็เพิ่งไปถอนมาจากกระถางนะคะ อย่างตัวนี้ถ้าแห้งสนิทก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พวกนี้ยืดเหมือนกันนะคะ ยังเทนแดดไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่มีโรงเรือนนะคะ เอาไว้ข้างบ้าน แดดก็จะเปลี่ยนทิศตามฤดูนะคะ บางทีเราก็ไม่ได้สังเกต
16 บาท แล้วไปหาซื้อเองแล้ว
นะคะ ก็
เก็บไปตังค์แล้วก็
ถ้า ปลูกสำเร็จหรืออย่างไรก็จะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ
ลองดูดีๆหน่อยแต่ว่า
ค่ะสำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
แบบนี้ก็ได้เนี่ย190 บาท